สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับอารยธรรมอียิปต์ของเรานะคะ ต่อไป
หนูชื่อเด็กหญิงชาพิยาชานิยม G11/1 เลขที่ 13 ค่ะ
หนูชื่อวิทยาดาเลิศชันวุฒิเลขที่ 17 G11/1 ค่ะ จะเริ่มที่ที่ตั้งของอียิปต์นะคะ มันจะตั้งอยู่ในแอฟริกาที่มีทะเลทรายล้อมรอบค่ะ เสร็จแล้วบนทางเหนือจะมีเป็นสามเหลี่ยมเดลต้าค่ะ อียิปต์นั้นจะมีแม่น้ำไนล์ไหลผ่านค่ะ ซึ่งรวมๆแล้วเป็นที่ป้องกันการรุกรานได้ดีเลยค่ะ
การรวมตัวของอียิปต์นะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ คืออียิปต์บนแล้วก็อียิปต์ล่างนะคะ โดยที่อียิปต์บนเนี่ยจะอยู่ ตั้งอยู่ทางใต้ใบนะคะ ตรงแผนที่เมื่อกี้
สีแดง
เดี๋ยวไปให้ดูอีกรอบก็ได้ ใต้ใบตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะอยู่ที่บริเวณราบจนถึงบริเวณเมือง อัสวานค่ะ แล้วก็ อียิปต์ล่างจะตั้งอยู่ทางเหนือของบริเวณปากแม่น้ำไนล์ค่ะ ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ทางเหนือของเมมฟิสค่ะ แล้วก็นาเมอร์นะคะ เป็นประมุขของอียิปต์ค่ะ ที่รวมทั้งสองอาณาจักรเข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็สถาปนาราชวงศ์ที่1ค่ะ ขึ้นปกครองมีเมืองหลวงที่เมมฟิสค่ะ การดำรงชีวิตของอียิปต์นะคะ ก็จะสร้างบ้านจากอิฐไม่ก็ไม้ค่ะ แล้วก็จะมีการทำ จิตรกรรม แล้วก็ประติมากรรมนะคะ แล้วก็มีการทำพิธีกรรมต่างๆค่ะ
การพัฒนา ตัวระบบตัวเขียนนะคะ ตอนแรกจะมาเป็นของไฮโรกลิฟิกค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวอักษรเป็นรูปภาพที่จารึกอยู่บนศิลา ต่อมาก็ถูกพัฒนามาเป็น เฮียราติกค่ะ ซึ่งมันจะถูกพัฒนาให้เขียนเร็วขึ้นค่ะ โดยที่เขาจะใช้ปองไม้กับหมึกมาเขียนค่ะ แล้วก็กระดาษ ปาปิรุสค่ะ มันทำมาจากต้นปาปิรุสค่ะ ต่อเลยค่ะ
ต่อต่อต่อ
ส่วนความเชื่อกับวัฒนธรรมนะคะ ของเราจะมีแยกเป็นสมัยอาณาจักรเก่ากลางใหม่ค่ะต่อ
โดยสมัยอาณาจักรเก่านะคะ ฟาโรห์เนี่ยเป็นเทวราชาค่ะ แล้วก็ มีการทำมัมมี่ให้ฟาโรห์นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าฟาโรห์เนี่ยจะได้มีอายุที่ยาววัยขึ้น ไม่ก็ เป็นอมตะนะคะ แล้วก็ มีการสร้างพีระมิดให้กับฟาโรห์โดยเฉพาะนะคะ เพื่อเก็บศพค่ะ
ในสมัยอาณาจักรกลางนะคะ ชาวอียิปต์นั้นจะไม่นิยมการทำการสร้างพีระมิดค่ะ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรและแรงงานเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วในสมัยนี้ชาวอียิปต์สามารถแบบทำมัมมี่กันเองได้กับคนในครอบครัวค่ะ แล้วจะมีการบูชาเทพอามอนกับออสซิริสค่ะ เป็นสองเทพสององค์ที่สูงที่สุดค่ะในสมัยนี้ ส่วนในสมัยอาณาจักรใหม่ค่ะ ในสมัยอาณาจักรใหม่ นักบวชจะมีอิทธิพลมากขึ้นค่ะ ซึ่งทำให้ความเชื่อนั้นเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็จะมีเรื่องชีวิตอมตะก็จะเกี่ยวกับขึ้นอยู่กับที่ความดีกับจริยธรรมของเราค่ะ ว่า คนไหนมีบาปก็ จะไม่เป็นอมตะค่ะ โดยที่มีความเชื่อกันว่าเทพออซิริสนั้นมีขนนกแห่งความเป็นจริง ซึ่งจะเอามาแบบเอามาชั่งกับ จิตใจของผู้ตายค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นน่ะจะมีการเปลี่ยนแนวคิดกัน เป็นนับถือเทพหลายองค์ให้กลายเป็นเทพองค์เดียวค่ะ แต่สุดท้ายแล้วในศตวรรษที่ 7 อียิปต์ก็ได้มานับถือศาสนาอิสลามค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการทำมัมมี่นะคะ ก่อนแรกเลยเขาก็จะล้างศพค่ะ เสร็จแล้วก็ควักเครื่องในออกมาค่ะ แต่ไม่ได้ควักไปทิ้งนะคะ ควักไปล้างก่อนค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะนำสมองออกโดยการเขาจะใช้เป็นตะขอมาเกี่ยวที่จมูก แล้วก็แบบล้วงเข้าไปตีตีให้เป็นของเหลวๆ แล้วก็ดึงมันออกมา หลังจากนั้นเขาก็ใส่หัวใจกลับเข้าไปในร่างคนตายค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ใช้เกลือ เนทรอนเอาไปแบบอุดรูตามตัวค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 40 วันค่ะ ให้ศพแห้งค่ะ เสร็จแล้วหลังจากที่ศพแห้งเขาก็นำเกลือออกค่ะ แล้วก็ยัดพวกเครื่องเทศหญ้าอะไรพวกนั้นนะคะ เพื่อให้มันคงรูปค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ห่อผ้าด้วย ผ้าลิน
ลินิน
ลินินค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงศพเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็อาหารของอียิปต์เนี่ยจะเป็นประเภทพวก